สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเชิญทุกท่านเยี่ยมชมร้านกาชาดออนไลน์ของกองทัพเรือค่ะ
สำหรับการออกแบบภายนอกด้านหน้าร้าน เราได้ทำเป็นประตูวชิรปราการ เป็นประตูทางเข้ากองทัพเรือใหม่ เพื่อสื่อถึงพื้นที่เก่าแก่ คือพระราชวังเดิม ซึ่งปัจจุบันเป็นสถานที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพเรือครับ นอกจากนี้เมื่อเข้ามาท่านจะพบกับยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือ นั่นก็คือเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชครับ
และทางด้านซ้ายมือยังมีประภาคารที่คอยให้แสงสว่าง คอยช่วยนำทางให้ชาวเรือมาเป็นแลนด์มาร์ค ให้ร้านกองทัพเรือโดดเด่น และเด่นชัดเมื่อมองจากระยะไกล
พร้อมไปภายในร้านกันหรือยังครับ
ไปกันเลยค่ะ ในงานเราได้จำลองพื้นที่งานกาชาดปีที่แล้ว รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ให้เกิดขึ้นจริง และคงไว้ซึ่งมาตรการใหม่แบบ New Normal พื้นที่ภายในงานจึงถูกออกแบบให้สามารถรักษาระยะห่างภายในตัว ออกแบบจุดคัดกรองบริเวณทางเข้า และสร้างทางเดินเป็นแบบ One Way เพื่อช่วยลดความแออัดจากการเดินสวนทางกันไปมา ผู้ร่วมงานจะเดินไปในทิศทางเดียวกัน และเว้นระยะห่างตามแนวลูกศรที่ติดอยู่บนพื้น โดยทางเดินจะมีลักษณะโค้งและยกระดับความสูงต่างกัน เราเลือกใช้ผนังเป็นอะคริลิกใส เพื่อแสดงจอนิทรรศการ และเป็นฉากกั้นระหว่างกัน นอกจากนี้เลือกใช้ไม้มาเป็นส่วนประกอบภายในงาน ด้วยคุณสมบัติของไม้ที่มีความดัดโค้งได้ แต่ยังคงแข็งแกร่งด้วยตัวมันเอง มาเป็นวัสดุตกแต่งภายในงานค่ะ และเราสามารถเลือกเข้าชมภายในงานได้ จะเป็นชมทั้งนิทรรศการ หรือต้องการมาเลือกซื้อของอย่างเดียว จากสมาคมภริยาทหารเรือ หรือสินค้าอื่นๆ ของกองทัพเรือก็ทำได้ด้วยค่ะ
แล้วรู้ไหมครับ ว่าในปีนี้นิทรรศการของกองทัพเรือมีชื่อว่าอะไร
มีชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่ากองทัพเรือกับการให้วิถีใหม่ แบ่งพื้นที่เป็น 5 สถานีเรือ หรือเรียกว่าสถานีเรือ 5 ให้ พร้อมแล้วรับชมนิทรรศการและเข้าไปภายในงานพร้อมๆ กันครับ
สถานีเรือที่ 1 คือกองทัพเรือกับการให้การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยนำเสนอเป็นนิทรรศการบนจอ LED ที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของกองทัพเรือ ในการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสน์ กษัตริย์
สถานีเรือที่ 2 คือ กองทัพเรือกับการสนับสนุนการพัฒนาประเทศ ซึ่งผู้ชมจะได้พบกับภารกิจของกองทัพเรือที่สนับสนุนรัฐบาลในการพัฒนาประเทศ เช่น โครงการ EEC เป็นต้น
สถานีเรือที่ 3 คือกองทัพเรือกับการให้ความมั่นคงทางทะเล ในสถานีนี้ออกแบบเป็นเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช ทุกคนจะได้เดินเข้าสู่เรือจำลอง ในสถานีนี้จะได้พบกับบรรยากาศภายในเรือ และได้รับชมนิทรรศการเรื่องการปกป้องผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ซึ่งทั้งหมดนี้จะนำเสนอเป็นนิทรรศการบนจอ LED
สถานีเรือที่ 4 คือ กองทัพเรือกับการให้การช่วยเหลือประชาชนนำเสนอโดยกิจกรรมต่างๆ ของกองทัพเรือ เช่น การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยต่างๆ โครงการตู้ปันสุขของกองทัพเรือ การช่วยเหลือประชาชนขณะที่โรคโควิดระบาด โดยการให้ที่พักพิงและกักกันตัวในพื้นที่สัตหีบ นอกจากนั้นยังมีการให้ประชาชนมีส่วนร่วม โดยการบริจาคสิ่งของมายังกรมกิจการพลเรือนทหารเรืออีกด้วย
สถานีเรือที่ 5 คือกองทัพเรือกับการเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับการพัฒนากองทัพเรือ ในสถานีนี้ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นต่อกองทัพเรือ โดยผ่าน Facebook ของกองทัพเรือ และกล่องรับความคิดเห็นค่ะ
ทั้ง 5 สถานีนี้เราสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ และทั้งหมดที่กล่าวมา คือร้านกาชาดกองทัพเรือออนไลน์ ที่มุ่งเน้นนำเสนอการให้วิถีใหม่ของกองทัพเรือ เพื่อให้กองทัพเรือเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ